เรามาดูตอตัวนี้ครับ ตอใหญ่ ใหญ่มากๆ เราต้องการราคาครับ ตออันนี้จะเอาเท่าไหร่ โคตรใหญ่เลยอะ จะใช้เวลานานไหม ดู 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 ใหญ่มากๆ 1,500 ไป ตอนนี้เราตีไป 1,500 ครับ แพงไหม ใครมีแมคโครครับ บอกหน่อยสิว่าตอเนี่ยเท่าไหร่ดี เอ้ย <laughs> โอ้ หลุมใหญ่มากเลยอะ 1,500 คุ้มไหม 1,500 1,500 โอ้ย หลุมเบ้อเร่อเลยอะ เอ๊ะ มันเสียเวลาตรงนี้แหละ ขุดซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็ ตอโคตรใหญ่อะ ฉีกแล้วครับ ฉีกแล้ว ฉีกแล้ว 1,500 บาท ค่าตัวครับ สำหรับตอนี้ ไม่ได้อีก เนี่ย คนขุดเป็นเขาจะไม่ฝืนรถนะ ค่อยๆ ขุดครับ ค่อยๆ ขุดออก งัดออก ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ผ่านไปแล้วครับ 1 นาที กินง่ายแท้ 1,500 เนี่ย กินง่ายจัง ง่ายเกิน <laughs> ไม่ได้ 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 กลับมาคืนครับ โอ้ย โอ้ย อู้ พละกำลังมหาศาลมาก เอ้ย ฉีกออกเลยครับ เผาถ่านได้เลยเนี่ย 1,500 คุ้มไหม บางคนบอกว่าแพงไปครับ เราว่ามันไม่แพง คุณลองใช้คนมาขุดดูอะ วันหนึ่งจะได้ไหมเนี่ย 2 นาทีผ่านไปครับ อู้ มันไม่ได้ออกมาเป็นตออะ ออกมาเป็นชิ้นๆ เลย อู้ กระจาย อุ้ย โหดแท้ อู้ รากมาถึงนี่เลย โอ้ รากตัวนี้ยาวแต่ว่า มาถึงตรงที่เรายืนเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด อลังการงานสร้างครับ 1,500 วันนี้ ตอนี้